สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันเลย ทำงานตั้งแต่เช้านะคะ กุ้งยังไม่มีเวลาอัดคลิปเลยนะคะ แต่พอดีว่าเมื่อสักครู่นะคะคุณพอถือกล่องมาให้ให้ดูว่ากล่องอะไร กล่องใหญ่มาก กล่องใหญ่มาก เดี๋ยวกุ้งจะให้เขาถือนะเมื่อกี้เขาไปเอาที่ห้องชิปปิ้งมาเลยนะ แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูแบบของคุณมาเต็มเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวกุ้งจะให้เขา ยกกลับบ้านให้ เดี๋ยวกุ้งจะมาเปิดให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรรอบนี้ รอบนี้ของค่อนข้างจะถูกใจเพราะว่า มีของที่อยากกินนะคะ ส่งมาจากเมืองไทยเขาเพิ่งส่งเมื่อวันจันทร์นี้เองนะคะเมืองจันทร์ อันนี้วันพุธพฤหัสศุกร์วันนี้วันศุกร์ของถึงแล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าบินประมาณ 4 วันเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเปิดที่บ้านค่ะว่ามีอะไร แต่ตอนนี้กุ้งขอทำงานก่อนเต็มโต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์แล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะอยู่บ้านพักผ่อนเนาะหลังจากที่ทำงานมาทั้งอาทิตย์กุ้งเหมือนกัน เมื่อวานก็งานเยอะงานเยอะ แล้ววันนี้ก็เลยเป็นวันเสาร์ตื่นมาสายมากตื่นมาเมื่อเช้าเกือบ9 โมงวันนี้ค่ะเมื่อวานนี้อย่างที่กุ้งบอกว่ากุ้งให้คุณพอนะ ยกกล่องกลับมาที่บ้านเนาะ นี่เป็นกล่องที่ 3 ของในรอบประมาณสัก6อาทิตย์ของกุ้งแล้วนะ รอบแรกนั้นก็จะเป็นกล่องแบบนี้แหละค่ะ มาจากฟีดเอกเนาะคือที่บริษัทส่งมาให้เนาะแต่ว่ามันเป็นของส่วนตัวเราก็จะใช้เงินส่วนตัวตัวเองในการส่งนะคะ เราก็จะไม่ไปลงบิลของบริษัทนะคะ ซึ่งเวลากุ้งอยากกินอะไรเนี่ยจากเมืองไทยอย่างเงี้ยบางทีกุ้งก็ไม่บอกเพื่อนไม่บอก แม่ เพราะว่าไม่อยากให้เขาลำบากกุ้งทำไงรู้ไหมกุ้งก็สั่งตามร้านออนไลน์ พวกนั่นพวกนี้แล้วกุ้งก็จ่ายเงินเรียบร้อยก็มากองกันไว้ที่บริษัท แล้วทางบริษัทเขาก็จะแพ็ครวมของกลับมาให้กุ้งเนาะแล้วรู้ไหมวันนี้กุ้งได้อะไรมา แล้วอย่างเนี้ยเขาเดินทางมาแค่4 วันเท่านั้นเองค่ะ คือจะเป็นกล่องใหญ่มากเลยนะ ก็คือมันน่าจะเป็นกล่องเหมา 25 โลอะค่ะ จ่ายไปรอบนี้ประมาณ 9,000 กว่าบาท แต่ว่า มันคุ้มไหม ก็ถามว่าตัวกุ้งเองกุ้งว่าคุ้มนะ กล่องคือใหญ่มากอะ เดี๋ยว ไม่ถนัดเลย เดี๋ยวกุ้งจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นยูโรเนาะ อันนี้กุ้งไม่ได้เอามาทานเองนะคะ คือจะมีลูกของพี่คนไทยเนาะเขาชอบทานเค้กยูโรนะคะ กุ้งก็เลยสั่งมาให้เขาก็ไม่ได้ไปเก็บเงินกับเขาหรอกค่ะ ก็เหมือนแบบเราสั่งมาให้ เพราะว่าเราแบบ เหมือนแบบเด็กเด็กอะค่ะ เราก็แบบเป็นเพื่อนแมดดี้ด้วยเนาะเขาก็นี่4กล่องน่าจะ4กล่อง อะไรที่เราสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ กุ้งก็อยากจะแบ่งปันนะคะ ไม่อยากบางทีแบบ ไม่อยากไปเก็บเงินบางทีเงินแบบไม่กี่บาทเองอะกุ้งก็ไม่อยากไปเก็บเงินเขาอะ แล้วนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นเซตที่2นะคะ ครั้งที่แล้วน่าจะประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ พี่ชายกุ้งฝากมาให้เนาะ พี่ชายกุ้งกลับลพบุรีนะคะ แล้วเขาก็ไปแวะซื้อคอกระเช้ามาให้ แต่อันเนี้ย อีกเซตหนึ่ง นี่เลยค่ะ มีทุกสี เสื้อคอกระเช้านะคะ จำไม่ได้ว่าซื้อมาตัวเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ ชอบอะกุ้งเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อคอกระเช้านอนเนาะ มี2 3 4 5ตัวเหรอ นี่แล้วก็มีคอกระเช้านะคะ เสื้อคอกระเช้านะ แล้วก็พี่ชายส่งมาก่อนหน้านี้อีก6ตัวนะคะ อะไรอีกจ๊ะ อันนี้เป็นกล้วยตากนะคะ กล้วยตาก กล้วยตากนี่เอามารู้สึกจะ5โลได้ กล้วยตากนะคะ มันมีพริกด้วยนะ มันมีพริกว่าสั่งอะไรมาอีก อุ้ย นี่เราสั่งมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย โอเค อันนี้กล้วยตาก กล้วยตากอันนี้4แพ็ค แล้วมันก็จะมีกล้วยตากแบบนี้อีกนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นกล้วยตากเหมือนกันนะคะ ชอบกินกล้วยมาก อันนี้กุ้งสั่งมา10กล่องนะคะ อันนี้4แพ็ค ซึ่งจำไม่ได้ว่าสั่งที่ไหนมา แล้วก็มีขนม ขนมอะไรบ้างเนี่ย คืออะไรอะขนมเปี๊ยะใช่ไหมคะ นี่เขาเรียกขนมเปี๊ยะใช่ไหมคะ สั่งเองนะ แต่ก็จำไม่ได้ ขนมเปี๊ยะนะคะ 4กล่อง เป็นขนมทั้งนั้นเลย อันนี้กล้วย กล้วยมันเยอะหน่อย เพราะมัน10กล่อง หลบไปก่อนจ้า หลบไปทางนู้นเลยจ้า กล้วยนะคะ ขนมเปี๊ยะนะคะ อะไรเนี่ย สั่งเองนะเนี่ย แต่จำไม่ได้ อันนี้เป็นข้าวซอยตัดนะคะ สั่งมาจากไหน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีถั่วอัดนะคะ ถั่วอัด อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรจ๊ะ อ๋อ กิฟติดผมนะคะ นี่ เป็นกิฟติดผม กิฟติดผม มีการรักสวยรักงามด้วยนะ กิฟติดผม อันนี้ก็กิฟติดผมนะคะ กิฟติดผม ผมเริ่มยาวแล้วค่ะ ก็เลยจะไอ้นี่หน่อย แล้วก็มี ที่คาดผมนะคะ แล้วก็มีกิฟติดผม อุ๊ย ติดผมเยอะมาก ให้ดู นี่ เป็นแบบเนี้ย พอดีเลย สีดำเอามีกี่อันเนี่ยมีหนึ่ง อันนี้คืออะไร มีสอง มีสั่งมาเยอะมากเลยค่ะสั่งมา กี่อันไม่รู้จำไม่ได้แต่รู้ว่าเยอะมากเลย นี่นะคะ อันนี้สามแล้วก็อยู่ในนั้นอีก นี่กุ้งติดเลยนะ เนี่ยมันก็โอเคแล้วเห็นไหมคะ สวยเลย คือตอนนี้ค่ะผมกุ้งเริ่มที่จะยาวเท่าไหร่แล้วเนาะพอมันยาวเนี่ย มันจะรวบเลยอย่างเงี้ยมันก็จะติดนะคะแล้วก็จะปล่อยเลยมันก็รำคาญก็เลยจะซื้อแบบนี้มาเนาะ ขนม อันนี้ก็ขนมอันนี้กุ้งไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่กุ้งชอบทานมากเลย อันนี้สั่งจากร้านใน Facebook สักอย่างนี่แหละ ทุกอย่างเนี่ยกุ้งสั่งออนไลน์หมดเลยนะคะแล้วกุ้งก็ให้เขาส่งไปที่โรงงานนะ โอ้นี่ก็กิฟ โอ้เยอะเลยอันนี้ก็ที่หนีบผมอันนี้ก็ที่หนีบผมนะคะ อันนี้ทั้งหมดคือที่หนีบผมนะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้อะไรไม่รู้ค่ะ เขาบอกว่า ของแถมนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อันนี้มาจากไหนอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เอาไว้ซักผ้า ไม่รู้ร้านไหนให้มาเนาะ อันนี้คืออะไร อ้าว ขนมเปี๊ยะอีกแล้ว สั่งเองนะเนี่ย อันนี้คืออะไรอย่าดูก่อน อ๋อ กุ้งสั่งจานมาด้วยนะคะ นี่เป็นจานเอาไว้จัดขนมนะคะ สายขนมหวานก็มานะคะ กุ้งจำไม่ได้ว่าใบเท่าไหร่นะกุ้งสั่งมาอันนี้สั่งทาง Lazada มานะคะ สั่ง Lazada โอเคอยู่นะ3ใบค่ะนี่เลยเวลาเราใส่ขนมเนี่ยเวลากุ้งทำขนมแล้วก็เอาใส่ค่ะมันจะน่าทานมากคือที่เนี่ยไม่มีขายนะคะที่ของทุกอย่างที่กุ้งสั่งมาคือที่นี่ไม่มีขายนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เขาเอามาขายก็จะคล้ายๆกันอย่างเนี้ยมีคนนำเข้าด้วยขายด้วยแต่ว่า เขาขายน่าจะประมาณ7เหรียญ7เหรียญนะคะ7เหรียญแต่ถ้าเมืองไทยกุ้งซื้อมาเนี่ยกุ้งซื้อมาน่าจะ กุ้งไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่70 75 บาทหรือเปล่าน่าจะ75 บาทต่อกล่องเนาะ มันก็ได้รักของเขาถ้าถามว่า7เหรียญก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะเพราะว่าถ้าบวกค่าขนส่งแล้วอะ มันก็แพงอยู่อย่างกล่องแบบเนี้ยเหมือนกับว่า25โลเนี่ยมัน 9,000 กว่าบาทเนาะก็คือค่าขนส่งประมาณ1กิโลกรัมนะคะก็จะอยู่ที่365 บาทนะคะ มีอีกนะยังไม่หมดนะ นี่ค่ะ ห่อดีมาก ไม่รู้อันนี้ใครห่อมา ไม่รู้พนักงานห่อหรือว่าต้นทางที่เขาห่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นถาดนะคะ โอ้ย มันไม่ใช่ถาดอันนี้นี่นะ อันนี้เป็นถาดนะคะ ถาดแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่เป็นมันเป็นเหมือนพลาสติกอะค่ะ เป็นพลาสติก ไม่ได้ใหญ่นะ ประมาณสัก 25 เซนได้ไหม นี่ก็เอาไว้เวลาทำขนมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่พีคที่สุดเพราะว่า นี่ เป็นสิ่งที่พีคที่สุด เดี๋ยวกุ้งจะให้ดูนะคะว่าเป็นอะไร เดี๋ยวหั่นสักเล็กน้อยนะคะ หั่นสักเล็กน้อยเพราะว่า นี่นะคะ สายไหมอยุธยานะคะ สายไหมอยุธยา คืออยากทานมาก กุ้งก็เลยเอาไปสั่งในเพจหนึ่ง กุ้งจำชื่อเพจไม่ได้นะคะ กุ้งสั่ง เส้นมา1กิโลกรัมนะคะ จำราคาไม่ได้ด้วยแหละ แล้วก็ เส้นแป้งนะคะ มันเสียไหมเนี่ย เดี๋ยวกุ้งขอเช็คหน่อย แล้วก็แป้งนะคะ มีแป้งมาทั้งหมด แป้งเนาะก็1กิโลกรัมเนาะ ตอนแรกอะค่ะ พี่พนักงานที่เขาส่งมาให้เขาบอกว่าคุณพลอยมันจะเสียก่อนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นกุ้งไม่ได้กุ้งบอกเขาว่ากุ้งสั่งแผ่นโรตีมาเนาะ แต่เขาก็ยังไม่ได้รับของทีเนี้ยวันนั้นของไปส่งถึงที่โรงงานนะคะ เขาก็เลยบอกว่า อ๋อดูแล้วค่ะ เขาเป็นแบบแพ็คซีลสูญญากาศแบบนี้มานะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะกุ้งสั่งไปใช่ไหม แล้วน่ะประมาณ 3 วันเนาะส่งถึงโรงงานนะคะ แล้วก็หลังจากที่เขาส่งมาถึงโรงงานก็ไม่ใช่ว่าพนักงานเราส่งออกเลยนะคะ ก็ เหมือนกับว่าอยู่เดี๋ยวละ3วัน แล้วก็อยู่กับที่โรงงานนั้นประมาณสักอีก4วันเป็น7วันละ7วันก็ยังไม่ได้ส่งออกแล้วเพราะว่าเขาต้องรอของอื่นด้วยเนาะแล้วจนมาวันศุกร์ก็ไม่ได้ส่งออกอีกเพราะติดวันหยุดวันที่23ก็จะเป็นเดี๋ยวนะ5วัน8วัน9วัน10วัน11วัน11วันบวกมาทางนี้อีก4วันทั้งหมด15วันนะคะตั้งแต่เขาส่งอันนี้มาให้ทั้งหมด15วัน ไม่มีคือไม่มีราขึ้นเลยนะคะ ก็คือเป็นคือโอเคมากเลยอะไม่เสียนะคะ ไม่เสีย นี่ ไม่เสียเนาะ สรุปว่าได้ทานนะคะ ได้ทานนั่นแหละค่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่กุ้งอยากทานมากที่สุดกุ้งก็เลยไปสั่ง แล้วก็เลยไปสั่งของอย่างอื่นมาด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นของฝากจากเมืองไทยนะคะ คือตัวเองเนี่ยซื้อมาเองไม่มีใครฝากมาหรอกค่ะ ตัวเองซื้อมาเอง เพราะว่า ตัวเองอยากทานอะไรตัวเองก็สั่งเลย แล้วก็ให้เขาส่งมาแค่นั้นเอง แล้วก็ เดี๋ยวนะ แล้วก็มีอันนี้ถูกใจที่สุดก็คือเสื้อสำหรับใส่นอนนะคะ เป็นเสื้อคอกระเช้า แล้วก็อีก6ตัวนี่กับที่พี่สั่งมาให้ก่อนหน้านี้ อันนั้นก็ใส่สบายมาก แล้วก็ถูกมาก อย่างนี้ตัวละน่าจะประมาณ 60 บาทเองนะคะ ไม่แพงไม่แพง และนี่นะคะก็เป็น ของเปิดกล่องจากเมืองไทยที่เราสั่งมาเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีคน ส่งมาให้เราก็สั่งเองได้นะ เพราะว่าเราอยากทานเนาะเดี๋ยวกุ้งก็จะไปแบ่งให้คนอื่นเขาด้วยนะคะ ไม่ได้ว่าสั่งมาแล้วก็ไม่ได้ทานคนเดียวเดี๋ยวกุ้งจะไปแบ่งให้พี่ๆคนไทยที่เขาอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกุ้งนะคะ คือเหมือนแบ่งให้เขาไปทานเนาะ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไปขอลาไปก่อนเดี๋ยวต้องไปทำงานบ้านอีกเยอะเลยวันนี้วันเสาร์จะต้องไปเคลียร์บ้านทำรีดผ้าอะไรต่างๆ นานาเนาะเพราะว่าทั้งอาทิตย์กุ้งก็ทำงานแบบ เยอะมากอะทั้งอาทิตย์คืองานยุ่งมากที่ออฟฟิศคือแบบ แล้วก็ยังจะมีอันอื่นอีกมีของแมดดี้อีกจะต้องมีแมดดี้ไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ